เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดินเอกสารโฉนดคุดแดงนส4จอครับ ราคาเพียง 850,000 บาทเท่านั้นเอง เนื้อที่ 168 ตารางวานะครับ ตามโฉนดนี้เลยครับ นี่ครับเป็นบ้าน 2 ชั้นนะครับ ชั้นล่างเป็นพื้นที่โล่งนะครับ จอดรถได้ผูกเปลนอนได้ต่อเติมกั้นห้องก็ได้ครับ ชั้น 2 เป็นไม้นะครับ ติดฝ้าไว้แล้วนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ค่าโอนเจ้าของบ้านออกให้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือคนละครึ่งนั่นเองนะครับค่าโอนคนละครึ่ง ก็ไม่กี่บาทครับ ตอนนี้มีโครงการของทางภาครัฐนะครับ ค่าโอนเหลือล้านละ 100 บาทครับ หลังนี้ 850,000 บาทครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านกระสายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆถูกๆให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจไว้ด้วย พื้นที่ชั้น2นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็ปรับปรุงทำความสะอาดนิดหน่อยก็อยู่ได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้สวยก็รีโนเวทหน่อยสวยแจ่มพร้อมอยู่ครับ ราคาไม่แพงหลังนี้ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลหลังฟ้าครับอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับ 850,000 บาทเท่านั้นครับเนื้อที่ 168 ตารางวา ไฟฟ้าน้ำมีพร้อมครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ